สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูยำหมูยอกันนะครับ เมนูแซ่บๆของเราวันนี้ก็น่าทานมากๆนะครับ แล้วก็ทำไม่ยากด้วย ใครสายแซ่บนะครับ ดูคลิปนี้เลยเอาไปทำตามอร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นหมูยอ มะนาว หอมแดงซอยนะครับ แล้วก็มะเขือเทศ ขึ้นช่าย แล้วก็ผักชีฝรั่งเราก็ซอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพริกครับ อันนี้ปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหั่นเตรียมหมูยอกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้1แท่งยาวๆนะครับ หั่นผ่าครึ่งแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ตามนี้เลยเมื่อเราหั่นหมูยอเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเรามาตั้งหม้อนะครับ น้ำร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะนำหมูยอมาลวกนะครับผม ลวกแป๊บเดียวก็พอนะครับ พอแค่น้ำเดือดกลับนะครับ แล้วเราก็นำขึ้นไปพักไว้ได้เลยครับ แยกตัวหมูยอกับน้ำร้อนออกจากกันนะเมื่อเราลวกหมูยอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยนำพริกที่เราปั่นไว้นะครับ เทลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลาสัก1ทัพพีก่อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ตามสักปลายทัพพีครับ แล้วก็มะนาวนะครับ บีบไปเลย ตรงนี้เราก็จะปรุงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมอีกทีหนึ่งว่าขาดอันไหนเพิ่มเติมอันไหนเราก็เติมเข้าไปได้นะครับ ใครอยากจะใส่ผงชูรสนะครับ ใส่ได้เลยนะครับชิมรสชาติแล้วนะครับ ของแอดมินก็อร่อยได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่เครื่องกันต่อเลย ก็จะเป็นหอมแดงซอยกับมะเขือเทศนะครับ ตามด้วยหมูยอที่เราลวกไว้ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันก่อน เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักสุดท้ายนะครับ พอใส่ผักสุดท้ายคนอีกนิดนึงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ง่ายมากๆ ครับยำหมูยอของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยน่ารับประทานมาก หอมมากๆนะครับ ไปนำถาดหรือจานมาจัดเสิร์ฟกันเลยครับ สีสวยน่ารับประทานด้วยนะครับเพื่อนๆ เมนูนี้ก็เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้เป็นเมนูกับข้าวก็ได้นะครับ ใครสายยำก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ ไม่ยากเลย สุดท้ายแอดมินก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็มาฝากเมนูไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ต้องลาไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ